สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับนิวคุงนะครับ ผมชื่อนิวนะฮะก็ขอแนะนำตัวกับทุกคนนะฮะ ให้รู้จักไว้ในที่นี้เราจะมาเล่นเกม Unturned กันเลยนะฮะ จริงๆอ่ะผมเล่นไปนานแล้วนะ เรามาดู character กัน โคตรเท่ครับโคตรเท่อะ เท่ตรงไหนอ่ะ บางอันนี่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะฮะไอ้พวกเนี้ย ก็ ไปเล่นกันเลยครับ ไปดูกัน ไปดูกันเลยเนี่ยฮะ ที่จริงผมเล่นไปนานแล้วล่ะ อ้ายถอดออกก่อน fuck นะฮะผมจะพากลับไปที่บ้านนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเติมน้ำมันก่อน น้ำมันจะหมดนะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็น้ำมันจะหมดแล้ว น้ำมันจะหมดแล้ว นี่คือวิธีเติมแบบดิจิตอลนะ วิ่งโจโห <laughs> เราจะไม่อยากสู้กับซอมบี้ครับ ดูน้ำมัน น้ำมันเกม Unturned นะครับ ดูวิธีเติม เฮ้ยเกียน คือขนาดตักน้ำมัน น้ำมันไม่หกเลยครับ ดูโคตรเท่อะ งับ ก็เอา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  น้ำมันเต็ม นี่ซอมบี้นี่ชอบตบรถนั่นเป็นอะไรนะ ผมจะพากลับไปที่บ้านของผมนะ บ้านผมยังไม่เสร็จหรอก โคตรทุเรศเลยบ้านอะ งับ วันนี้เราชนซอมบี้เล่นนะครับ เพื่อนๆก็นะฮะ ไมค์ผมก็ดัง ดังพอสมควรนะ แต่เสียงก็อาจจะหล่อเฟี้ยวนิดนึงนะฮะ หล่อเฟี้ยว <laughs> หล่อเฟี้ยว เฟี้ยวตรงไหนวะ นะครับ ก็เราจะไปกันแล้วนะครับ กับ เอ้ย ไปบ้าน ไปกันแล้ว ไปที่ไหนล่ะ ไปบ้านครับ โอเคครับ เมืองตรงนี้นี่ ผมไม่ค่อยอยากแวะเท่าไหร่ครับ เพราะว่าของ drop ไปเนี่ย ไอเมืองหากินนะฮะ เมืองเนี่ย ไอร้าน ไอที่มันเป็น fruit อะฮะ fruit แล้วอาหารใช่ไหมล่ะ นะ F F W O D อะ food fruit นะฮะ คืออาหารนั่นเองนะครับ แต่ถ้า food นะฮะ คือ คือคงรู้กันอยู่แล้วล่ะ คง คงเรียนภาษาอังกฤษกันมาละ นะครับ นี่นะฮะ รถ รถเหมือนจะซิ่งนะฮะ ไม่ซิ่งเลยครับเนี่ย รถคันเนี้ยไม่เลยนะครับ ท่านผู้ชมลายตาหรือนะฮะ ก็ จะ เฮ้ย หวัดดีซอมบี้ชนเลย รถนั้นก็น้ำมันหมดนะฮะ ไม่มีเลยว่าได้ ไหว ไต่รถ ไต่รถ นับเคมีผมขึ้นเยอะเหรอ ทำไมอ่ะ ผมไปบู๊ซอมบี้มา ซอมบี้บ้าบอไม่ตบผม airport นะฮะ ลืมบอกไปว่ามาทางถนนตรงนี้นะฮะ กด เอฟ สอง เอง อาจจะ ไม่ unturned unturned warp ได้ unturned warp ได้ เจ๋งครับ ชอบ ชอบ ชอบเกมแนว warp นะฮะ ไม่ใช่ Slender Man มา warp เล่นอะไรตรงนี้ ก็ control ได้นะ ก็ control จะเป็นการทำเงียบ เนี่ย จอดแป๊บ บ้านผมมีรถอย่างเยอะ ไม่มีน้ำมันสักคันเลยมั้ง ไอ้ ไอ้รถกระบะนี่มี มีน้ำมันนะ ถ้าใครมันตกบันไดนะ ถ้าใครตกบันไดนะ จะฆ่าไอ้ทิ้งเลยเดี๋ยว เฮ้ยสวัสดีนาย อุ้ย เฮ้ยนายใจเย็นสิ นายทำอะไรเราไม่ได้หรอก เราตบนายทีเดียวนายก็ตายแล้ว เราจะดูปืนกันหน่อยนะ ปืนเหลือหกนัดเองอ่ะ ทำไมพวกนายใจร้ายกับเราอย่างเงี้ย คือมันมีไหนอะ เราไม่เห็นอะ โห เทวดีน้อย ยิงหน้า ยิงหน้า ยิงหัว อ้าว ศูนย์หมดแหละ อะไร เดี๋ยว <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้แอม ไหว เฮ้ย เราขอโทษ เราขอโทษ ใจเย็น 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 เงียบ เก็บแป๊บ ไปละ เฮ้ย เราจะมาฆ่าพวกนาย เอื้อ เอื้อ ตบแม่ง ตบธรรมดามันก็ตายแล้วเนี่ย โอ้ skill เต็มแล้ว skill เต็มหมดแล้ว ไม่ ไม่แคร์ เราจะไม่แคร์อะไรทั้งนั้น เราจะวิ่งไป แล้วก็มี เงียบ พัน พันเลยครับ อร่อย ไหว พวกนายใจเย็นสิ เอ้ย ตบหน้า อันนี้ก็เพิ่มนะ น่าจะเพิ่มสิบมั้ง ที่สิบหรือยี่สิบ ยี่สิบหรือเปล่า โอ้โห สามสิบ ไม่ใช่ ไม่ใช่ธรรมดาครับ สามสิบเลยทีเดียวนะครับ ถ้าได้กระป๋องสีเขียวนี่จะเป็นอะไรที่ เอ้ย กระป๋องสีส้มนะ วันนี้บอกกระป๋องสีฟ้ากับกระป๋องสีส้มนะ ไหว โอ้ย นาย นายใจเย็นๆสิ สังเกตนะฮะ ซอมบี้ตีผมลดน้อยมาก หม้อแปลง หม้อแปลง นาย เก็บ ไอ้นี่ไม่เอานะ สปอตไลท์มีละ เนี่ย ก็ <laughs> กินหน่อย กินหน่อย เงียบ อร่อย อร่อยเลย เข็มชีจ้อ เข็มชาหยีด เงียบ โอเคครับ เนี่ย ตอนแรกนี่ผมแบบจนมากๆเลยครับ มีกระเป๋านักเรียนมาให้อันหนึ่ง โอ้โห เก็บ เก็บได้แปดช่องเลยครับ ช่องที่มาให้ช่องแรก แล้วก็เพิ่มมาอีกสี่ช่อง อันนี้ก็ถือว่าเยอะนะ เนี่ย เยอะ เยอะ เยอะเหมือนกันอ๋อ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  นายอย่ามาหาเรื่องเราดิ เรายังไม่ได้ทำอะไรนาย นี่ครับ ของในตำนานแบบตำนานตรงไหนเนี่ย เนี่ย นะฮะ ก็แมกนัมมาแหละนะฮะ มีสองนัด What the ไม่ ทำไมอะ ทำไมนายต้องให้เรามาสองนัด ยิงล่อซอมบี้ เฮ้ย ไม่เอาเฟืองนะ อันนี้ปืนนัดซูมสิบสองป่ะ สิบสองเนี่ย สองอันเนี่ยของเราซูมไกลสุดละ เฮ้ย ไม่ใช่ อันเนี้ย แล้วก็มีอีกอันที่เก็บไว้หรือเปล่า เงียบ ซูมทีทูมจากตรงนี้ยิงตรงนู้นได้ครับ ข้างบนมีไหม ปกติมันจะเห็นนะ ถ้าหัวมันยื่น ทวิชโอเมก้านะครับ แม็กเหลือสองนัดเองเหรอ อะไรน้อยไป เฮ้ย เราจะลองถอดไอ้นี่ออกนะฮะ เนี่ย โคตรดัง เนี่ย โคตรดัง แล้วก็ใส่ไว้อย่างเดิมนะฮะ มันเป็นปืนที่แบบ ว้าย ใจเย็นสินาย เงียบ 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 แห่ ไม่มีใครนะ เสียววิ่งขึ้นไปแล้วเจอวะ ว้าว เราไปนะ แน่ พวกนาย พวกนาย พวกนายอย่าทำอะไรเรานะ อัน อันนี้นะ ใหญ่กว่ากระเป๋าเมื่อกี้นะ เนี่ย อันนี้ก็ใหญ่นะ แต่ว่า เนี่ย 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 สองอันเนี้ยนะ สองอันเนี้ย สองอันเนี้ย เนี่ย ลักษณะดูเหมือนอันนี้จะใหญ่กว่าเนาะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ เดินอยู่ข้างนอก โอ้ ตกใจ นี่มัน เว้ย โอ้โห นี่แหละครับ ปืนในตำนานที่ผมตามหา แมกนัม ไอ้ยะ ไอ้ยะ ชิชะ นะฮะ ถอดออกมาเลยนะครับ เอามาผสมผสานกันนะครับ มันก็จะได้ แม็กไม้ที่ดีกว่าเดิม เนี่ย ปืน ปืนในตำนานที่ผมตามหา โอ้โห แม็กเต็มเลยนะฮะ เจ๋ง แต่ว่ามันไม่แรงหรอกนะฮะ ปล่อย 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 ลุย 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 นะครับ วาย นาย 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 ใจเย็นสิ ปืนแมกนัมนะฮะ แมกนัมเหมือนลูกโม่ ว่าไหม เนี่ย เหมือนลูกโม่ อันนี้ใช่กระสุนที่เราเปลี่ยนปะ โอ้โห เก็บเลยครับ ผมนี่เก็บเลย โอเคครับ ดูบ้านเรากัน เอ้ย บ้านผม <laughs> ไม่ใช่บ้านเรา เนี่ยครับ โห ปืนนี่แบบ มันกระสุนลูซี่เนี่ย ลูซี่เราไอ้ที่เราเก็บไว้ เอ้า คงหายไปแล้วครับ ไม่เป็นไรหรอก อันนี้ใช่ไหม เอา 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 งง งง เดี๋ยว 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 งงกับชีวิต งง งงชีวิตอยู่ อ๋อ มีข้างบน งับ เนี่ย เนี่ย ข้างบนนะ กล่องนี่ยังเยอะ ถ้าคุณเจอเจอที่ไหนนะ คุณอย่าเอาไอ้นี่มาเล่นเถอะนะครับ มัน มันคือระเบิดครับ เชื่อไหม มันคือระเบิดครับ เหยียบทีเดียวคุณอาจจิบหายไววอดได้นะครับ ก็คลิปน่าจะอัดจบแล้วล่ะ